สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า ชมบรรยากาศกรีดยางตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้วค่ะ ประมาณ6 โมงครึ่ง ลงกรีดตี 3 มื้อนี้บรรยากาศดีดี อากาศเย็นค่ะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็น ยางก็ไหลดีจ้ะมื้อนี้ มีดคมมาก มื้อนี้ตื่นมากรีดตี 3 จ้ะ วันนี้ลงกรีดประมาณตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมงครึ่ง ใกล้แล้วแล้วค่ะ เหลือประมาณห้าแถวสั้นๆ มื้อนี้ย่างช้า เมื่อย แบบหนา เมื่อวานฝนตกไปนิดนึง เกือบแม่นบ่ได้กรีด มื้อวานฝนตก ย้านหน้ายางบ่แห้ง แห้งเสย ได้กรีดเสย คมแฮง คมดี คมนาน เอาละ